คู่มืออธิษฐานและอดอาหาร 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.ส่งพระพรจากรุ่นสู่รุ่น 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ Pray for Thailand Podcast วันที่ 3 ตุลาคม คริสต์ศักราช 2023 ในหัวข้อ สิ่งใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้น ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ ใน2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 19 พระองค์ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต นี่แน่ เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ บัดนี้มันงอกขึ้นมา เจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ในสดุดีบทที่ 32 ข้อที่ 5 ข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์ และข้าพระองค์มิได้ปกปิดความชั่วของข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์ทูลว่า ข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระยาเวห์ แล้วพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของข้าพระองค์ เสลา อดีตในชีวิตของเราไม่สำคัญหรือ มีคำพูดเปรียบเปรยว่าคนแก่มักอยู่กับอดีต แต่คนหนุ่มสาวมีชีวิตอยู่เพื่ออนาคต ที่เป็นเช่นนั้นเพราะความทรงจำของผู้สูงอายุเริ่มอ่อนกำลังลง หน่วยความจำในสมองเสื่อมถอย ดิฉันมีคุณพ่ออายุ 96 ปี ผลตรวจ TC สแกนสมองครั้งล่าสุด แพทย์รายงานว่าสมองของคุณพ่อเริ่มฝ่อ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ท่านไปไหนมาไหนคนเดียว ท่านอาจจะกลับบ้านไม่ได้ เมื่อไม่นานมานี้ ดิฉันได้พบเพื่อนจากต่างประเทศ คุณพ่อของเขาก็มีอายุ 94 ปีแล้ว ดิฉันถามเขาว่าคุณพ่อเริ่มขี้หลงขี้ลืมแล้วหรือยัง เขาตอบว่า คุณพ่อของผมแข็งแรงดี แต่เขาถามผมว่าคุณเป็นใคร คริสเตียนจะไม่มีอาการความจำเสื่อม เพราะเราสามารถเลือกสะสมแต่ความทรงจำที่ดี ทำให้สุขภาพและจิตวิญญาณสมบูรณ์ แน่นอนอดีตเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ แต่มันไม่สามารถกำหนดอนาคต ในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 พระองค์ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต ถ้อยคำนี้หนุนใจชาวอิสราเอลที่ถูกกวาดต้อนจากอาณาจักรยูดาห์ไปเป็นเชลย อยู่ในอาณาจักรบาบิโลนในปีที่ 586 ก่อนคริสตกาล รวมเป็นเวลา 70 ปีแห่งความระทมทุกข์ พวกเขาสิ้นชาติ สิ้นอนาคต และถูกกดขี่ข่มเหงในเรื่องความเชื่อ เช่นเดียวกับวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมา มันเป็นอดีตที่น่าสะพรึงกลัว ต่อมาเราได้ข่าวสงครามในประเทศต่างๆ และภัยธรรมชาติที่หนักและถี่มากทุกวันนี้ อีกทั้งข่าวเศรษฐกิจถดถอยที่ตามมา แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร เราจะลงทุนอย่างไร เราจะสะสมเงินอย่างไร เมื่อเราย้อนหลังไปดูอดีตที่ผ่านเลยไป เรารู้สึกเหนื่อย บางคนก็หยุดสู้แล้ว คริสเตียนบางคนอาจละทิ้งความเชื่อและหมดอาลัยตายอยากในชีวิต แต่วันนี้พระเจ้ากำลังหนุนใจเราว่า อย่าเดินผ่านวันร้ายๆแต่ลำพัง เพราะพระเจ้าปรารถนาที่จะเดินเคียงข้างเรา และอวยพรอนาคตของเราได้ พระองค์จะทรงรื้อฟื้นสถานการณ์ต่างๆเพื่อเรา และพระองค์กำลังจะทำสิ่งดีใหม่ๆ เพื่อเป็นความหวังและกำลังใจให้แก่ประชากรของพระองค์ อย่ามองหลังมากเกินไป อย่ายึดเอาชัยชนะในอดีตมาเป็นความฝันของท่าน เพราะวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีชัยชนะแบบเดิมอีกแล้ว อย่าให้ความล้มเหลวในอดีตมาทำให้ท่านเป็นอัมพาต เพราะวันพรุ่งนี้ท่านจะต้องลุกขึ้นได้อีก มองไปข้างหน้า พระเจ้าทรงมีแผนการ และพระพรใหม่ให้แก่ผู้ที่เชื่อและทูลวิงวอนต่อพระองค์เสมอ เมื่อคุณมองไปที่สิ่งใหม่ๆ ก็อย่าหมกมุ่นกับสิ่งใหม่ๆ จนเอาสิ่งนั้นมาเป็นรูปเคารพ อย่าบูชา ทุ่มเท และยกย่องสิ่งใหม่นั้นเป็นพระเจ้า ในกิจการบทที่ 14 ข้อที่ 17 แต่พระองค์ไม่ได้ทรงขาดพยานในเรื่องคุณความดี คือทรงให้ฝนตกจากฟ้า และทรงให้เกิดผลตามฤดู ทรงให้พวกท่านอิ่มเอมด้วยอาหาร และความชื่นบานในจิตใจ ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกัน ในข้อที่ 1 ข้าพระองค์จะรอคอยพระพรสดใหม่ที่มาจากพระเจ้า จะทบทวนความผิดพลาดในอดีต สารภาพบาปและให้อภัยผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ภายใต้การทรงนำของพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณของพระองค์ ในข้อที่ 2 อธิษฐานเผื่อจังหวัดเพชรบูรณ์ในการประกาศ การอภิบาล การสร้างสาวก อยากเห็น 73 คริสตจักร 2 ศาลาธรรม ผู้นำ 1,184 คน และผู้เชื่อใหม่ 8,594 คน และขอที่คริสเตียนทุกคริสตจักรในจังหวัดเพชรบูรณ์มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อธิษฐานข้อที่ 3 อธิษฐานเผื่อจังหวัดบึงกาฬ ขอพระเจ้าอวยพร ประทานกำลัง สติปัญญา และจัดเตรียมทุกด้านให้กับคณะกรรมการ ผู้รับใช้ และผู้นำในทุกคริสตจักร ขอให้พันธกิจการประกาศต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยพระเจ้า และสุดท้ายนี้หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ